สบายดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ มื้อนี้ก็พบกับเบาจอยเช่นเคยเนาะ นี่เบาจอยสิพาทุกคนไปหมู่บ้านหมู่บ้านแห่งหนึ่งเนาะ ไปสิไปหาติดตามวิถีชีวิตบ้านเขาเจ้าหั่นแหละ สิไปเบิ่งเนาะ สิไปบ้านทางบ้านแอนนาเนี่ยแล้วก็ บ้านน้องลีเนาะ สิไปเยี่ยมยามเพิ่นไปสิเป็นจังได๋เฮาไปเบิ่งนำกันเนาะ นี่เส้นทางโค้งอันนี้พี่น้อง โค้งโค้งอันตราย ไปเบิ่งกันเลย โอ้ พุ่นอยู่ตามภูตามผาเลยติดภูติดผา โอ้บ้านเขาเจ้าก็เลี้ยงงัวพุ่น เห็นบ่ทุกคน อืมไป ไปติดตามไปรับชมกันต่อเลย นี่เนาะท่านผู้ชม อืมข้าวเริ่มสุกเริ่มถอกแล้วพี่น้อง นี่เริ่ม เข้าสู่ฤดูกาลการเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ นี่เป็นบรรยากาศการเดินทางไปบ้านน้องเพิ่นเลย อืม ไปไปต่อเลย โอ้แม่เฒ่าเพิ่นกำลังตีข้าวพี่น้อง นี่ระหว่างการเดินทาง เพิ่นเกี่ยวแล้วเพิ่นก็มาตีแบบนี้เนาะ ไปไปรับชมรับเบิ่งนำกัน อืมลาแม่เฒ่าเพิ่น
อันนี้น้อยเดียวก็เลย
นี่ถูกแม่เฒ่าเรา
ลองตีเนาะ เขาเขาอีสานนี่แม่ครับ เอาซีเมนต์บ่ เอาลองเบิ่งทีมงานเอาลองตี
เอาตีรถบ่เป็นหยังดอก
ไปลองตีก่อน สบายดี อะไรกอกบ่เออแม่นบ่อะไรกอก
อีดฮึ
อิด
อีอีอีก๊อก
อิดกอกเนาะ เออ
สบายดีน้องบัว มี เอฟ ซี ฟังไทยขอเฟซเจ้า
ขอถามแหน่เป็นหยังเฮาคือเอาอันนี้มางม
เฟซเจ้ายังไง
ให้ลมมันพัดบ่ให้ถ่านมัน มอดเนาะ อาจจะสุกง่าย เฮาเฮาเติมน้ำนี่ประมาณเท่าใดนี่
บ่รู้คือกัน
บ่รู้กัน
เออ ตื่มส่ำพอดี
ฮอดแบบ ส่ำนี้เนาะประมาณนี้เนาะแม่นบ่
ประมาณนี้
โอ้
บ่ให้น้ำมันมันออก
ขอถามแหน่เฮาเติมน้ำเพื่ออิหยังแบบเวลาเฮาสูบ
เพื่อเพื่อมันมีเสียงบ่หรือว่าเราต้องเติมคูเทื่อนี่นะ
เพื่อมัน ก็เพื่อให้มันมีเสียง สูบก๊อกมันจึงสบาย
โอ้ให้ให้เวลาเฮาสูบหันมันสบายเนาะควันมันบ่นี่ปานใดเนาะ
โดย
สูบทุกมื้อบ่
โดย
ทุกมื้อ อ่าขอบใจหลายๆ
แต่อาจารย์มันยังไม่เปิด
ตั้งซื่อๆบ่ได้ถาม
ตัวนะ
เชื่อจะเบิ่งนี่นี่นี่เห็นบ่
แข่งเลยขี้ไล่
สบายดี
บ่สบาย
<laughs> สบายดีไหมอืมตำสินบ่
โดย
อืม
ต้านอีสัง
สบายดีน้องแอนนา บ่
สวัสดี เอฟ ซี เด้
บ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้
บ่
อืม นี่เนาะ น้องลี่ไปไสเด้
อาบน้ำ
อาบน้ำ
ผมอยาก
โอ้
ของเจือก
ผมจากอืม เพิ่นก็สูบกอกเนาะ <laughs> ไปเขาเขาไปเบิ่งนำกัน เขาไปถ่ายแม่เพิ่นตำสินเนาะ
โดยสบายดี
ตำสินนี่ภาษาบ้านแม่เอิ้นจะได้เด้ลูกลืมนะ
ตาลชิน
ตานชิน
บ่แม่น
ตาลชินตาลตะวัด
แม่นบ่ ตานตะวัดโอ
แม่นหักบ่เคยเว้าตาลตะวัดตาลชิน
้ โอ้มีสอง เอิ้นได้สองแบบเนาะ
อืมสมัยแบบปู่ย่าเขาก็เอิ้นตาลตะวัดแต่ว่ารุ่นรุ่นพวกเฮาก็เอิ้นว่าตาลชิน
อืม อืม
ตาลชิน
อืม
บ่อยากเอิ้นตะวัด
อ๋อ
โดย
เขาเขาถามเนี่ยลายลายหยังเขาเอิ้นอันนี้
ลายสูตรของไทยดะอันนั้นไทยดำ
ไทยดำ
โดยแต่ว่าไทยดำมันก็เฮ็ดก็ดำตัวนี้เบิดอันนี้
อืม อ๋อ
เปลี่ยนบ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เปลี่ยนเนาะบ่ได้เอาตามสูตรเบิดเนาะ
ดำ อืมบ่เอาสูตรเบิด
ใช้ไม้ถู
อืม
ซุปไม้ถูเอามา
ตำขายบ่แม่นหรือว่าจะได้
เอาไม้ถูไปทางนี่ใช่
ตำขายคันมีผู้ขายก็เออมีมีผู้ซื้อ
มันบ่
มันมีผู้ซื้อก็ขายเนาะ
โดย
ขายประมาณเท่าใดนี่พื้นหนึ่ง
พื้นหนึ่งอันก็สองแสนกีบ
สองแสนกีบ
โดย
อืม
สี่ร้อย
ตัวตัวนี้ก็สองแสนกีบบ่คันตำแล้ว
แม่น
บ่
มันก็ถ่ายเลยที่ถ่ายตอนนี้เลยนะมีเวลาไป
<laughs> สินั่น
สิ้นตัวนี้
แม่นคันสมมุติว่าตำแล้วขายประมาณเท่าใดตัวนี้
ถ่ายก็ถ่ายเลย
สองแสนกีบ
สองแสนกีบ
ประมาณสี่ล้านกีบ้
โอ
สำคัญ
อืม
สิ้นแบบของเผากระตู้ก็สองแสนกีบอันนี้ก็สองแสนกีบ
อืม บัดคือว่าเคยได้ยินเขาว่ามีตัวเป็นล้าน ตัวนั้นได้อีกตัวเป็นล้าน
ตัวเขาใส่หมากหมากปัดอีหยังตัวสีขาว้ขาวมันเป็นลาน
โอ โอ้
หนึ่งมาก็เก็บลายแบบลายซัดแถวนี้ขายเป็นลาน
ตัวเป็นล้านหั่นเขาเอิ้นอีหยังอะตองบ่เลยจ้ะ
โอ้จัก ก็คือกันแหละตะบัดเขาเอิ้นชิ้นชิ้นแต่ว่าลายมันยากเขาตำยากจากในใด้เขาเอิ้นนะ
ตะวัด อืม โอ
เขาก็บ่รู้จัก
เคยแม่แม่เคยตำบ่แบบนั้น
บ่เคย
บ่เคย
เออแต่แต่เคยเห็นบ่เคยตำ
เขาตำด้นบ่แบบนั้น
โดนนี่ ใช้เวลา สี่ห้าเดือน
โอ้ อ่าขอบใจแม่หลายเด้อ
โดยขอบใจ
อืม
ขอบใจเช่นกัน
ใครได้อยากได้สินก็มาซื้อนำแม่เพิ่นเนาะเพิ่นขายอยู่
โดยโดยอยู่บ้านกันดอน
อืม
คืนละแปดล้านกีบ
เด้อมาซื้อเด้อ
<laughs> คืนละสองแสนนี่บ่แพงดอก
มักแบบใดกะ
อืม มักแบบใดสั่งได้บ่
<laughs> มาเลือกโลด โดยมักแบบใดสั่งได้เด้อ
อืม
ผู้สาวมัก
อยากได้ลายสัตว์ก็
มักมักมักผู้สาวนี่สั่งได้บ่
สั่งโลด
มักลูกแม่สั่งได้บ่
บ่
โอ้ยแบบเกิดอะไรนี่นะ
บ่ได้
เป็นหยังคือบ่ได้เอา ก็อยากได้ลูกแม่เนาะ
บ่แม่นแม่ลูกแม่นสิเป็นเครื่อง
อืม
บ่แม่นคือเครื่องใดที่สั่งได้
มีแต่มาขอรถเนาะ
อืม มาขอเนาะมาขอหันได้เนาะ
เออมาขอ อืมมาขอ
อืม
มาขออันใดที่สั่งเอาอันบ่ได้ดอก
แม่น
บ่เอาค่าดองแพงติ
แพงอยู่แหละ
ประมาณแปดสิบล้าน
ประมาณเท่าใด
ว่าบ่ได้แต่ว่ามันแพง
บ่บ่ได้มันแพง
อืม
อืม เอาบางเทื่อแบบ เอฟ ซี เพิ่นสนใจเด็กก็ประมาณให้เพิ่นว่าประมาณเท่าใด
เอ๊ะบ่มีไผดอกสนใจ
มีนะคนสนใจ ว่าบ่โลด
ที่หลายคือแม่นี่ไผที่สนใจ
มีสัมผัสน้องแน่จะได้พักโรงเรียนมันไปเรียนงานบ่
ก็ได้หน่อยนะ มื้อนี้วัน วันหยังวันอาทิตย์เนาะ
มื้อก็คงเป็นวันจันทร์คิดฮอดเสมอคิดฮอดเสมอ
อืม เมื่อได้เกี่ยวข้าว
บ่รู้คือกัน
วันหัก
อาทิตย์หน้า
ดูกัน
อาทิตย์หน้า
ฮะ อาทิตย์หน้า อ๋อ เอาว่าให้เกี่ยวซอยบ่
<laughs>
สิพาเบาเละไปเกี่ยวซอยเนาะ ไปบ่เบาเละ
ไปดีเด้อ
ไปแล้ว
ไปดี
สบายดี
ไปดีเนาะ
อืม
เดี๋ยวคนใหม่ก่อน
อยู่ดีมีแห้งอยู่ติ
ฮะ
หาโก มันกำลังใจ
บังแล้ว
ติดหนี้
บังแล้วครับ
ไทยแท้
กำลังใจจิบ
เดี๋ยว สบายดีเนาะ
ดาวหนึ่งหนึ่งศูนย์
อืม
ดาวหนึ่งหนึ่ง
บ่ได้มาหาด้นแหละ มีผู้บ่าวแล้วบ่เดี๋ยวนี้
สิบโมง
หรือว่าหยัง ยังโสดบ่ ฮะ
เต็ม
โสดอ๋อ
สิบหนึ่งหรือสิบสอง
คิดฮอด เอฟ ซี อยู่บ่
เอ๊ะจะได้เบื้องหลัง
ทอด
สิบหนึ่งหรือสิบคือจะซ้ำไม่
อืม
จะได้การเรียนก็พอได้อยู่บ่
แดงเป็นเจไป
ก็ ก็ได้อยู่
อืม
อืม
ให้จำสิบโมง
เดือนหลังนี่ได้ที่เท่าไหร่
สิบหรือยัง
ก็ได้
สิบโมงมันเติม
ได้ที่เศร้าโอ
ที่สาม้อืม
สิบหนึ่งจิมจิมสอง
มีมี เอฟ ซี มาจีบอยู่บ่ ฮะบ่มี อืม คือว่าบ่มีเนาะตัวบ่จัก
บ่มี
ทำไม
อืม
บ่มีนี่ก็ไว หรือว่า แม่นบ่
อาตูร
แม่น
อืม สบายดีเนาะ
สบายดี
อืมกำลังตัดฟืนเนาะ
แม่น
โอ้บ่ได้มาหาดนก็ยังงามคือเก่าเนาะ <laughs> นี่มาหาน้องดีเนาะบ่ได้มาหาน้องเพิ่นดนนะ บ่ได้บ่ได้มานี่ประมาณ ฮอดเดือนแล้วเนาะ
แม่น
อืม ตัดฟืนสิเฮ็ดหยัง สินึ่งข้าวบ่นึ่งข้าว
นึ่งข้าว แม่น
โอ้ อยู่ดีมีแห้งอยู่ติ อยู่ดีมีแห้งเนาะ เรียนพอได้บ่
ฮะ
เรียนพอได้อยู่บ่
ได้อยู่
ได้อยู่ <laughs> ได้บ่ที่หนึ่งที่สอง
ได้อยู่
ได้อยู่
แม่น
โอ้เก่งแล้วนั่นน่ะที่หนึ่งที่สองแต่ละเดือนบ่
บ่
บ่ เดือนนี้ได้เท่าใด
เดือนนี้บ่
แม่น
ได้ที่สาม
ที่สาม
แม่น
โอ้ อ้ายบ่เคยได้ได้ที่สามเรียน <laughs> ได้ไปหาผู้บ่าวบ่มื้อนี้
บ่
บ่เป็นหยัง
บ่มีผู้บ่าว
บ่มีผู้บ่าว
บ่
อืมสนใจ เอฟ ซี บ่
สนใจ
คันเขามาจีบสนใจ
สนใจ
เว้าแฮงๆแหน่ได้บ่ได้ยินบ่ได้ใส่ไมค์มื้อนี้
โดย
อ้ายบ่ได้มาหาดนแล้วคิดฮอดอ้ายบ่
คิดฮอด
<laughs> อืมเริ่มเกี่ยวข้าวแล้วน้องข้าวน้องสุกแล้วบ่
สุกแล้ว
สุกแล้ว อืม มื้อใดเกี่ยวข้าว
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้า
แม่น
อืมให้บ่อ้ายไปเกี่ยวซอย
ให้
ให้
แม่น
อ้ายเกี่ยวข้าวบ่เป็นบ่บ่เก่งเด้ ให้ไปบ่
ไป
ไป
ก็ให้
อืม ฆ่าไก่ให้กินแหน่เด้อ
โดย
<laughs> โอ้คิดฮอดน้องลีบ่ได้มาดนเลยมื้อนี้ นี่ได้มีโอกาสมาถ่ายเนาะ เซาตัดฟืนแล้วตัดติ <laughs> ได้แล้วบ่ส่ำนี้
ไปแล้ว
ได้แล้ว
แม่น
อืม อ้ายก็สิได้กลับแล้วมันค่ำแล้วนี่
โดย
อืม บ่คิดฮอดอ้ายแหน่บ่
คิดฮอด
คิดฮอด
แม่น
อืม คิดฮอด เอฟ ซี บ่
คิดฮอด
ฮอด เป็นหยังคิดฮอดคิดถึงคือเก่าเนาะ บ๊ายบาย เอฟ ซี แหน่ สบายดี เอฟ ซี แหน่
สบายดี
ไป